ถุงอีหยังมา
ถุงยาง
ใส่มาให้หยังถุงอย่าง
ไม่ทำไปห่อสิ้น
พอสิบยังไงมือนี่บ่มีลงท่าน
กูก็ว่ามันงานเจ้าภาพเนาะ มาหอดจะจะมางานกาชาด
โอ้เข้าใจแล้วบ่แม่นอปพลก็ต้องเป็นแม่อสมมาคุมงานข้างหน้าใช่ไหม
โอ้ยเศร้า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 
ไม่นั่ง
อสมจะได้กูไม่ได้ขี่มักย่องปานนั้น
เอ้าอสมขี่มังยองแนวไหน
เอาซุ่มไหนเป็นอสมพี่ก็ซุ่มเป็นขี่มักย่องอะไร มึงบอกหูจักตี
เอา เอาเป็นจังสันติ
น้อแม่เจ้าว่าบ่
เอาเป็นจังสันติแจ๊กกี้
เอ้ยซุ่มบ่มีเวียกมีงานจนเป็นอสม
สติเจ้าก็เข้าใจซุมือนี้อสมมีเงินเดือนครับ
เงินเดือนเท่าไหร่
เงินเดือน
พันเดียวหนึ่งพวง มึงสิสะอื้นสอนยุติ
พันเดียวหนึ่งตี
เงินเดือนพันเดียวเฮ็ดก็ใจเจ้าของเงินเดือนหมื่นสอง
เอา
ใส่ว่าฉันใส่อสม อันนี้ก็มักย่องว่าฉันเล่นห่อห่อพอห่อน้ำเขาเขามาใส่
โอ้ยมันบ่แม่นขี่มักยองอาสาสมัครเจ้าเข้าใจบ่
โอ้ยกะทิสมาคโคดอก
เอาสมัครเนาะ
ว่าท่านโดนอัศมาที่หลายเด้อ
เออ
เตรียมตัวเด้อ
ยำตัวไปยัง
พัฒนาชุมชนหมู่บ้าน
อืม
เก็บขยะขยะตัดหญ้าตัดยุงน้ำหนทางให้มันแปลน
แม่นอีหลีครับน้ำถนอถนนนี่แปลนเดือดเติดย้อนอสมได้ครับ
นั่นแล้วเฮียนเจ้าของโฮกว่าฉันมาถางเนี่ยเทีย
โอ้ย
โมเมนต์มันมีหอนงูสิงบุตรอยู่เฮียนเพิ่น หญ้าข้าเพียงเอวกูนี่ตัวหาล่างหลัง
น่ะ
บ้านกับว่าเอ็ดบ้าฉางหยัง
ที่ว่าครับ
ไทยบ้านมาเอิ้นแลนห่อหอบห่อหอบน้ำเขา
โอ้แล้วน้ำกรด
บัดลูกกับผัวอยู่บ้านกินขี่สร้างแม่มันเขาว่า
ก็ไปย่างหยังน้ำลูกน้ำผัวเพิ่นเหรอ
กูเป็นห่วงผัวเขาเจ้า
ที่
ย่านบ่ได้กินเนาะ
อยู่ดอก
พอท่านโดนสิ้นเดือนมาผัดว่าพากันไปประชุมบัด
เอ้าแม่ต้ออสมต้องประชุมประจำเดือนเอารอบเดือนไงรอบเดือน
โอ้ ย ประชุมสติหูหน่อยกูยังฟังอยู่แข่ง
เป็นอย่างแข้ง
เล่นไพ่แข่งอยู่ทั้งไอ้หันเฉย
เอา ปัดว่าไปอีกล่ะ
แม่นึ่งไพ่หน่อยไปได้กับพอแข้งก็เทียโจขาเตีย
เอานั่นละโต๊ะกินโต๊ะละห้าบาทพุ่นเนาะ
คือตัดสั่งตัดสั่งจุ่มนั่นเล่นคือไหนผู้น่ะ
อืม ก็สิเรียนคือกันล่ะซุ้มห้องแห้งๆนั่นน่ะ
ซุ่มหนึ่งปัจจุบันตีดามีคือไหนผู้
คือวางสั่น
กูได้ยินแต่ว่าอมอมปี้ปี้อยู่ทั้ง
เทิงอมเทิงปีบาทเนี่ย
ทั้งสั้นแล้ว
อืม
ตาได้ค่ะจะได้พี่น้อง
เออ
ได้เงินแล้วไปซื้อเราซื้อเบียร์มากินย่อเย้ยผู้เสียเงินซะ
มันจังบ่เอาเปรียบกันผู้ใดได้ซื้อสู้กันกินครับ
แล้วเราเข้าปากความยากบ่มี
แม่นคือกันเบิด
เบ้าพื้นได้บ้านมวนกุ๊บที่บาทนี่
เอาบอกว่าจังไดบาทเนี่ย
เฮ้ยกูสร้างเส้นดีอีนั่นคุ้มบัตรมันแม่กัวแข็ง เดี๋ยวบ่เบิ่งเจ้าของรถ
โอ้อสมไทยอำนาจเป็นน้ำกันเบิดก่อนตี
บ่ลาว่าสมบ้านกูพุ่น
เอา
ไผสิมากล้าว่าบ้านบ้านเพิ่นอสมหาลังคนผู้งามกับผู้งาม
ตี เอาโปงงานมีหลีตัว
ผู้ขี้ลายกับขี้ลาย
โอ้ยมาสิกีไล่ครับแก
อุ้ยนาแลว่าฉันกว่ามันกะทิมาเขากำ
โอ้ยเราเห็นงานเราไปทักแผนซื้อดอก
ว่าท่านโดนบันสักคิวถาบ้อนบุญฮะละคน
เออต้องเสริมสวยต้องเสริมสวย อืม
ญาติเพิ่นบ่งามเพิ่นสิว่าเพิ่นงามก็เลยผู้สักมาแล้วแหล่เอ็นเอ็นอยู่
เอาคือเหมือนเราสักไม่ประทัดหลอกซื้อตี
โอ้ยกูเลี้ยวเบิ่งไกลๆกว่านี่ปีงข้าวจับอยู่หน้าผากเล่า
โอ้
แต่ละคนบัดผมงอกบ่ได้ไปย้อมผมเด้เพิ่น
เอาต้องขอร้านเสริมสวยตัวความสวยความงาม
ย้อมบ่ย้อมสีดำไปย้อมสีแดง
นั่นละมันจะคือวัยรุ่น
สิว่าเจ้าของเป็นเมียฝรั่งก็เลยบุ
คือเมียฝรั่งตัว
ย้อมแล้วแล้วรีดออกมาถือล่มผมฟู่ฉันก็มันขั้นฟ้อย
เอา
โอ้ยกูนายขักซ้ายย่ายกูเว้าตะโพก
โอ้มันเป็นตานายแต่อสมให้อำนาจมาตี
อ๋อเจ้าว่าบ้านกู
ไปสิในเจ้าออกบ้านเพิ่นบ่ได้เลยแล้วนี่
ไปจะมากล้าว่าให้บ้านเพิ่นเนาะแม่เนาะ
แต่ว่าไทยอำนาจเด็กน้อยหลายหลายแจกกี่
เอาบ่หลายจังไหนพวกแถวนี้เขาเจ้าบ่เฮ็ดหยังมีแต่ อีหลีเด้
แล้วก็มาบอกไปตัวจีบตัวแดง
แต่ละ
เอา เพิ่นก็เรียนได้เพิ่นสุญญามาหลายไปหามาว่าเพิ่น
จักแล้วเนาะเขา นี่
แต่ละคันผู้ห้องแห้งๆก็แสดงว่าแม่ล้นแล้วนั่น
อย่างนั้น อยากจะไปสอนอย่างอื่นนี่มึงเบิ่งการแต่งเนี่ยแต่งตัวกูมามือนี่
โอ้มาเตะตะกร้อน้ำเพิ่นอยู่หั่น
ว้าย มากันนี่กูสิเตะมึงนี่แล้วจะมาเตะตะกร้อจังไหนเบิ่งจากเนี่ยแต่งตัวนี่ไล่ทหารรับราชการเป็นศัสดี
มาหยังสั่น โอ้เป็นสัสดี
แมนมาคัดเลือกเอาผู้ใส่แถวอำนาจเจริญนี่ไปรับใช้ชาติ
อืม อ๋อธรรมดาล่ะผู้ชายที่มีอายุครบที่ยี่สิบเอ็ดปีบริบูรณ์จะต้องไปรับใช้ชาติผู้ใดได้ใบแดงนี่จะต้องไปเป็นทหาร
ถูกต้อง ผู้ใดได้ไปเหลืองเอาไปบวช
มันบ่มีดอกมันมีตั้งแต่ใบแดงกับใบดำ
นี่ มันจะบ่เสียเปรียบกัน
ใบเหลืองบ่มีบัดนี้ให้พยาบาลให้กำนันประกาศเรียบร้อยแล้ว
ประกาศ
อ๋อจะต้องคัดเลือกกัน
เจ้ามา
เฝ้าเฝ้าฟังฟังรักคนนั้นเป็นอย่างน่ากลัว
นี่ยังอีกระบาด
เธอเธอท่าท่าเดือดือด้านขากุหลาบง่ายหลายถ้าที่ไปใช้เราตั้งเป้านะกู
เป็นอย่างอีก
กูสั่งไหล บอกว่าให้กินข้าวนอนตะเวียงตะเวนมันจะตื่นแต่เช้า
อืม
ถ้าที่ไปใช้มาใส่มันทานบาททานเมียนมางานไม่ได้ จะไม่กูนายไหล
อีแม่
เป็นอย่างเออ
มึงอย่าจมดีหลายกูสั่ง
แม่กับลูกบ้านใดล่ะ
เบ้านั้นเมียจะได้จังมึงจะสัตว์ บ่คือบรรลุบ้านลูกแย่งเขาอีดีได้ลูกข่อยไม่ง่ายเขาละไม่อยากว่าว่าโลดสัก
พ่อ พ่อจ๋า
มึงได้เป็นอย่าง
ลาหักพ่อเด้อ
เมื่อสิ